มาพบกับคลิปเยี่ยมชมโครงการกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หญิงมาลิลีนะคะ มานั่งเล่นชิลๆริมชายหาดชะอำค่ะ พาเพื่อนๆมาดูคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่จาก แอล.พี.เอ็น นะคะ เป็นคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทที่เหมาะสำหรับซื้อไว้เป็นคอนโดตากอากาศมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะที่ตั้งของโครงการเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากถนนเพชรเกษมนะคะ อยู่ห่างไปประมาณสักประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อยู่บนถนนร่วมจิตค่ะ หรือจะขับรถเลยไปหน่อยค่ะ จะไปชายหาดหัวหินก็สะดวกค่ะ ถ้าซื้อไว้เป็นคอนโดตากอากาศเนี่ยสามารถขับรถมาจากกรุงเทพค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็เดินทางมาถึงนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ไว้เป็นคอนโดตากอากาศพักผ่อนในวันหยุดนะคะ หรือจะไปจุดชมวิวใกล้ๆนะคะ แค่ 1.5 กิโลค่ะ ที่สำคัญอยู่ติดชายหาดชะอำเลยค่ะ บรรยากาศภายในโครงการนะคะ ออกแบบเป็นคอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทค่ะ และก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ ตัวโครงการออกแบบเป็นคอนโด low-rise สูง 4 ชั้นค่ะ มีทั้งหมด 4 อาคาร โดยที่ทั้ง 4 อาคารนะคะ ออกแบบล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีทั้งพื้นที่สวนแล้วก็สระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำแบบ free form ค่ะ ที่สำคัญค่ะที่นี่อยู่อาศัยในบรรยากาศแบบเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะว่ามีห้องพักอาศัยแค่ 124 ยูนิตเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้พื้นที่ส่วนกลางนี่ก็มีสระว่ายน้ำค่ะ ฟิตเนส ห้องคุณหนู ลานกิจกรรมนะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยก็หายห่วงค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ ส่วนตัวอาคารนะคะ ก็ใช้คีย์การ์ดเข้าเช่นกันค่ะ ลุมพินี พาร์คบีชชะอำ 2 ค่ะ อย่างที่หญิงบอกไปว่าห้องนะคะ โครงการออกแบบให้เป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตแค่ 124 ยูนิตค่ะ ที่สำคัญด้านหน้าห้องนี้นะคะ เป็นแบบ single corridor ทุกยูนิตค่ะ มีแบบห้องให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอย 31.50 ถึง 36.50 ตารางเมตร แล้วก็ 2 ห้องนอนค่ะ 61.50 ถึง 67.50 ตารางเมตร ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะพาชมห้องแบบ 1 ห้องนอน 32 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันข้างในได้เลยค่ะ ห้องตัวอย่างแบบ 32 ตารางเมตรนะคะ รูปแบบ 1 ห้องนอนค่ะ โครงการขายห้องแบบพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะคุณผู้ชมฟังก์ชันออกแบบมาได้เป็นสัดส่วนมากๆเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับมุม pantry ครัวนะคะ ได้พื้นที่เป็นสัดส่วนแล้วก็ได้พื้นที่เปิดโล่งนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องนอนจะอยู่มุมเดียวกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำนี่ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มี shower box ให้แบบนี้ค่ะ ส่วนห้องนอนนี่ก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยการทำประตูกั้นให้แบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ห้องที่ชั้น1เนี่ยจะเป็นห้องแบบ Pool Access สามารถเดินเชื่อมไปที่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี่ก็จะได้กระจกบานใหญ่แบบนี้นะคะ สามารถเห็นวิวข้างนอกได้ค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศได้ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์สำคัญของห้อง 32 ตารางเมตรนะคะ ก็คือการออกแบบห้องนั่งเล่นให้อยู่ติดริมระเบียง แล้วก็เป็นระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นระเบียงที่เป็นแบบ Pool Access สามารถเดินออกไปที่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ นั่งเล่นดูทีวีไป แล้วก็เทควิวข้างนอกได้ด้วยนะคะ ลุมพินี พาร์คบีชชะอำ 2 คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่สไตล์รีสอร์ทค่ะ ในบรรยากาศเป็นส่วนตัวแค่ 124 ยูนิตเท่านั้นค่ะ เหมาะสำหรับซื้อไว้เป็นคอนโดตากอากาศค่ะ คุณผู้ชมเอาไว้มานั่งเล่นนอนเล่นพักผ่อนในวันหยุดนะคะสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ ตึกสีฟ้าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ รอต้อนรับทุกคนเสมอนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้วก็มาจองโครงการกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหญิงขอไปนั่งเล่นพักผ่อนริมสระก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ